ไม่รอดหรอก
อย่าแช่งดิ เออแล้วนี่กลับบ้านก่อนปะ แล้วเข้าสายไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก มึงรีบไปสอบเถอะ
ขับรถระวังด้วยกันตอนเช้าตำรวจมันเยอะ ใบขับขี่ก็ไม่มี เกียน
ไม่หรอก หน้าแก่ สบายมาก
หรือว่าดี ปุณณ์ กูไปนะ
แนะนำนะ อย่ามาทำเป็นแย่ดู
จึงทำให้ฉันได้มั่นใจ ทุกสิ่งเปลี่ยน
สวัสดีครับเลขาสภาไม่ทราบว่าจะมาเก็บตังค์อะไรที่ห้องผมครับพอดีห้องผมจนนะฮะไม่มีตังค์จะให้
ตังอะเอาแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ แล้วสอบเป็นไงบ้างเนี่ย
สบาย รอซ่อม แล้วนี่ถึงนานยังเนี่ย
เพิ่งถึงอ่ะ เช้าเกือบโดนโบก แต่ทีนั้นรถติด เลยเหยียบหนีมาก่อน
ก็ระวังเถอะ
โน่
ฮะ
มึงซวยแน่ปาผ่านแล้ว
เออเดี๋ยวบายแป๊บนึง แม่งเล่นเก่งกันจังเนาะ แล้ว มีอะไรอีกปะ งั้นกูไปนะ
ยังทำไม่ได้ ให้รับความเป็นจริงที่เจอเมื่อคำของเธอ มันทรมานจนถึงหัวใจ มันยังรักเธอ
แล้ววันนี้มากับใครคะมาคนเดียวเหรอ แล้วพี่โน่อะ แต่ก็อย่างว่าเนาะ อยู่ด้วยกันทั้งคืนพาพี่โน่ไปเที่ยวไหนมาเราแฟงฟังมั้งสิสวีทมากไหมอ่ะเล่าให้ฟังบ้างนะ
มึงฟังนะ เอมเขาเป็นผู้หญิง มึงจะทิ้งเขาไม่ได้เว้ย ยังไงมึงก็ต้องกลับไปดูแลเขา ส่วนกูอ่ะ ผู้ชาย ไม่ต้องคิดมากหรอก
แต่ก็ต้องสวีทอยู่แล้วเนาะคนเป็นแฟนกันน่ะ ไปเที่ยวด้วยกันสองต่อสอง
โอ๊ต
โน่
จนกว่าจะเช้า มึงจะปล่อยกูได้ไหม
แป้ง ถ้าพี่กับพี่โน่ไม่ได้คบกันอะ แป้งจะว่าอะไรไหม
สรุปพี่ปุณกับพี่โน่ ไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ปะคะ
พี่พี่ขอโทษนะ
แป้งสิที่ต้องขอโทษ ที่เรื่องมันยุ่งวุ่นวายแบบนี้ก็เพราะว่าแป้งเอง แป้งขอโทษจริงๆนะคะ
อย่าคิดมากนะ แม่ไม่ผิดหรอก เข้าใจปะคะ
แล้วสรุปพี่ปุณให้พี่โน่มาแกล้งเป็นแฟนเพราะอยากให้แป้งช่วย แค่นั้นเองเหรอคะ แป้งรักพี่ปุณนะ แป้งอ่ะอาจจะชอบสั่งให้พี่ปุณทำนู่นทำนี่ แต่รู้ไหมสิ่งที่แป้งอยากสั่งให้พี่ปุณทำมากที่สุดคืออะไร
อะไรล่ะคะ
แป้งนะอยากสั่งให้พี่ปุณทำอะไรก็ได้ที่มีความสุขที่สุดไง แล้วเรื่องพ่อพี่ปุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แป้งอะพูดไปงั้นแหละยังไงแป้งก็ต้องช่วยพี่ปุณอยู่แล้วนะ พี่ปุณทำอะไรเพื่อแป้งก็เยอะทำเพื่อคนอื่นก็มาก พี่ปุณลองทำอะไรเพื่อตัวเองดูบ้างดิคะ